คงจะไม่มี วัคซีนใดๆที่จะคอยปกป้องคุ้มครองเธอ แต่เธอจะมี ฉันอยู่เสมอ และคอยดูแลเธอไม่ห่างไกล หากเธอถามว่าฉันนั้นคือใคร ฉันคือ คนที่รักเธอ จะคอยดูแล ปกป้องคุ้มครองเธอ อยากให้เธอ มีสุขภาพที่ดี คือกลุ่มคน Junior Health Guard ที่ร่วมกัน ร่วมทำด้วยใจ ฉันและเธอ Junior Health Guard ที่พร้อมจะสู้ไป เพื่อเมืองไทย ที่แข็งแรง
ปัจจุบันเด็กและเยาวชนไทยกำลังเผชิญและถูกรุมล้อมด้วยปัญหาต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพกาย สุขภาพใจ ซึ่งเป็นผลให้เกิดปัญหาทางอารมณ์และพฤติกรรมอยู่มากมาย นับตั้งแต่วัยเด็กจนย่างเข้าสู่วัยรุ่น ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นในปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่จะเกิดจากสิ่งแวดล้อมทางสังคม ที่อยู่รอบๆตัวเด็กและเยาวชน ผนวกกับความอ่อนแอของสถาบันครอบครัวอันเนื่องมาจากสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำในปัจจุบัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่คอยผลักดันให้เด็กและเยาวชน มีพฤติกรรมทางด้านสุขภาพที่ไม่เหมาะสม เช่น พฤติกรรมเสี่ยงในเรื่องของเพศ พฤติกรรมการใช้สารเสพติด ปัญหาในการควบคุมอารมณ์ ความรู้สึก และมีพฤติกรรมก้าวร้าว ชอบใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา จากพฤติกรรมดังกล่าวส่งผลให้เกิดปัญหาที่ตามมามากมาย ปัญหาที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรของวัยรุ่นและปัญหาที่ตามมาก็คือการทำแท้ง ซึ่งเป็นผลมาจากการตั้งครรภ์อันไม่พึงประสงค์ของวัยรุ่น รวมทั้งการติดเชื้อ เอช ไอ วี กามโรค และโรคอื่นๆอีกมากมายที่มาจากเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน นอกจากนี้สถิติการสูบบุหรี่และการดื่มเหล้าของวัยรุ่นไทยทั้งชายและหญิง มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ หากวัยรุ่นยังไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จากสถานการณ์ดังกล่าว ทางกระทรวงสาธารณสุข และสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล ได้เล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆ ซึ่งมีผลกระทบกับเด็กและเยาวชนไทย จึงได้มีการจัดตั้งโครงการสำหรับเยาวชน เพื่อให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของเยาวชนด้วยกัน ภายใต้ชื่อโครงการว่า เยาวชนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพ หรือ Junior Health Guard ซึ่งเป็นโครงการที่เน้นให้เกิดการสร้างแกนนำและพัฒนาเครือข่ายอาสาสมัครเยาวชนด้านสุขภาพ ในสถานศึกษาทุกระดับในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงชุมชนต่างๆ เพื่อเป็นการจูงใจให้เยาวชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางสุขภาพของตนเอง รวมถึงการให้ความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนเป็นผู้กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้านสุขภาพของครอบครัวและชุมชน เพื่อที่จะเป็นพลังหนึ่งที่จะนำสังคมไทยไปสู่เป้าหมายของการสร้างเมืองไทยแข็งแรง หรือ Healthy Thailand Junior Health Guard หรืออาสาสมัครเยาวชนเพื่อสุขภาพและสังคม เป็นอีกหนึ่งพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ ภายใต้ความคิดที่ว่า เยาวชนย่อมเข้าใจปัญหาของเยาวชนได้ดีกว่าผู้ใหญ่ และสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดี Junior Health Guard จึงเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่เข้ามาดำเนินงานด้านสุขภาพ ในรูปแบบการจัดกิจกรรมให้ความรู้ในเชิงบูรณาการ โดยเป็นการจัดกิจกรรมแบบมีส่วนร่วม พร้อมทั้งสอดแทรกเนื้อหาความรู้ในเรื่องของเพศศึกษา ยาเสพติด โรคเอดส์ สมุนไพร การบริโภคอาหารปลอดภัย และการออกกำลังกายให้กับเยาวชน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ และเกิดความสนใจด้านสุขภาพ โดยคาดหวังว่าเยาวชนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันแบบพึ่งพาตนเองได้ พร้อมทั้งคอยเฝ้าระวังให้กับบุคคลในครอบครัวหรือคนในชุมชนของตนเอง นอกจากนี้ Junior Health Guard ยังได้มีการสร้างแกนนำและพัฒนาเครือข่ายอาสาสมัครเยาวชนเพื่อสุขภาพและสังคม ในสถานศึกษาทุกระดับ ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงในชุมชนอีกด้วย เพื่อให้เกิดพลังของกลุ่มเยาวชน และพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปสู่เมืองไทยแข็งแรง อาสาสมัครเยาวชนเพื่อสุขภาพและสังคม มีจุดเริ่มต้นจากการรวมตัวของเยาวชนรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ที่จะช่วยกันดูแลสังคมด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ กลุ่มอาสาสมัครทุกคนได้รับการอบรมเทคนิค วิธีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และได้รับความรู้ที่ถูกต้องด้านสุขภาพ จากผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้อง อาสาสมัครทุกคนยังต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของเพศศึกษา วิธีการคุมกำเนิด เรื่องของสมุนไพรไทย การโภชนาการอาหารปลอดภัย และได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม มาจัดเป็นรูปแบบการดำเนินกิจกรรม ให้ความรู้กับกลุ่มเยาวชน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในรูปแบบการดำเนินกิจกรรมมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการทดสอบกับกลุ่มชุมชนตัวอย่าง ก่อนนำไปจัดกิจกรรมจริง เพื่อที่จะศึกษาปัญหาในการจัดกิจกรรม หรือหารูปแบบที่เหมาะสมในการดำเนินกิจกรรมกับกลุ่มเป้าหมาย และจะนำปัญหาเหล่านั้นมาปรับปรุงเพื่อแก้ไขให้เกิดความเหมาะสมและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ Junior Health Guard เริ่มดำเนินกิจกรรมในชุมชนตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวน สามสิบเจ็ด ชุมชน และเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนจำนวน เจ็ดสิบสาม โรงเรียน ในระดับต่างๆ เริ่มตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับอาชีวศึกษา และเป็นการขยายเครือข่ายอาสาสมัคร นักเรียนเยาวชน ในสถานศึกษาทุกระดับ ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองและครอบครัว อาสาสมัครเยาวชนเพื่อสุขภาพและสังคม ยังคงเป็นพลังและแบบอย่างของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่ยังคงก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ด้วยความหวัง ความศรัทธา และกำลังใจที่เปี่ยมล้น ที่ปรารถนาให้คนไทยทุกคนได้มีสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจที่ดี และแข็งแรงพร้อมที่จะต่อสู้เอาชนะต่อสิ่งยั่วยุต่างๆ ที่จะมอมเมาเยาวชนไทยให้ลุ่มหลงและพลั้งพลาด พวกเขาเหล่านี้ยังคงร่วมแรงร่วมใจกันทำหน้าที่กันอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดเป็นกลุ่มพลังที่คอยผลักดันให้เยาวชนรุ่นใหม่ ได้หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพ และสร้างสรรค์สิ่งดีๆเหล่านี้กลับคืนสู่สังคมไทยต่อไป
กลุ่มคน Junior Health Guard ที่รวมกัน ร่วมทำด้วยใจ ฉันและเธอ Junior Health Guard ที่พร้อมจะสู้ไป เพื่อเมืองไทย ที่แข็งแรง หากเธอนั้น รับรู้และเข้าใจ ฉันคง ไม่ต้องอธิบาย แต่อยากจะขอ ให้เธอสนใจ และพร้อมก้าวเดินไปด้วยกัน คือกลุ่มคน Junior Health Guard ที่รวมกัน ร่วมทำด้วยใจ ฉันและเธอ Junior Health Guard ที่พร้อมจะสู้ไป เพื่อเมืองไทย ที่แข็งแรง เพื่อเมืองไทย ที่แข็งแรง